สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนนะคะที่มาเดินภายในงานค่ะ อย่าลืมนะคะ ผ่านมาที่บูธ Motor Expo Application มาดาวน์โหลดค่ะ ได้รับสิทธิ์ของพรีเมียมนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ หนึ่ง ชิ้นค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ภายในแอปของเรานะคะ ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับฟรีค่ะ Alpha Volantis มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอีกด้วยค่ะ